ฉันก็รักเธอนะ แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเลยหงุดหงิดหงุดหงิดใจแค่เห็นก็หงุดหงิดใจแล้วอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เราก็ยังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อยู่ ความรักเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยมีทางออกเสมอ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ BellMindPower นะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินหรือเคยตกอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์แบบหน่วงๆไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งเกลียด ความสัมพันธ์ที่แบบฉันก็รักเธอนะ แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเลย หรือว่า มันก็มีบางเวลาที่ดีเหลือเกิน แล้วมันก็มีบางเวลาที่แบบเราทะเลาะกันหนักมากจนเราเลิกกันไป แต่พอเวลาเรา อารมณ์เย็นลงแล้วหายโกรธกันแล้ว แล้วก็กลับมาคืนดีกัน แล้วมันก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไป ทิศทางไหน มันจะจบยังไง มันจะเป็นยังไงต่อไป เราไม่รู้เลย แต่เราก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เบลเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า Love Hate Relationship ค่ะ ซึ่งก็แปลตรงตัวได้เลยนะคะว่า ความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียด แต่ hate ในที่นี้มันก็ไม่ใช่ความเกลียดชังนะคะ มันเป็นความไม่ชอบใจ ไม่พอใจในพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า ซึ่งวันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนคุยนะคะ ถึงความสัมพันธ์แบบนี้นี่แหละว่า มันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบนี้ มันมีสัญญาณอะไรที่เราจะพอสังเกตได้ว่าเฮ้ยเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ แล้วเราจะมีวิธีการจัดการรับมือกับสถานการณ์หรือว่าความสัมพันธ์แบบนี้ยังไงได้บ้างนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเรากำลังมี Love Hate Relationship กับตัวเองอยู่ล่ะ เราจะมีวิธีการจัดการรับมือยังไง ซึ่งเบลก็เชื่อว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จนจบนะคะ เพื่อนๆจะได้ key takeaway หรือว่าได้อะไรดีๆ กลับไปพัฒนากลับไปจัดการกับความสัมพันธ์ของตัวเองได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่สาเหตุหลักของความสัมพันธ์นี้กันนะคะ เบลขออนุญาตยกการศึกษาของคุณซาบรีนา รามานอฟนะคะ นักจิตวิทยาคลินิก แล้วก็ศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเยชิวานะคะ ซึ่งได้ค้นพบว่าปัจจัยหลักหรือว่าสาเหตุหลักของความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมีอยู่ 2 ปัจจัย นั่นก็คือข้อแรกเลยนะคะ ก็คือประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงในอดีตที่ผ่านมานะคะ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หรือว่าไม่มีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความรัก หรือว่ามีความรัก หรือว่าคู่ควรกับคนรัก ซึ่งพอเบลสังเกตดูอะค่ะ มันมีความลิงก์กัน มันมีความ connect กันระหว่าง 2 ข้อนี้ก็คือความไม่มั่นคงทางใจ ในความสัมพันธ์ของตัวเองกับความสัมพันธ์กับผู้อื่น พอเมื่อเราไม่มั่นคงทางใจนะคะ หรือในภาษาอังกฤษเบลใช้คำว่า insecure นะคะ หรือที่แปลว่าความรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าเราเอาความรู้สึก2อย่างนี้ค่ะมารวมกันก็คือความรู้สึกไม่มั่นคงทางใจกับความรู้สึกไม่ปลอดภัยมารวมกันเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดชุดความคิดความเชื่อหรือ mindset ที่เรามีเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคนรักหรือว่าเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆตามมานะคะอย่างเช่นความไม่ไว้วางใจในตัวคนรักความหึงหวงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกด้อยค่าไม่มีค่ารู้สึกว่าดีไม่พอไม่ดีพออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็เกิดขึ้นได้แล้วพอพฤติกรรมแบบนี้หรือว่าความคิดแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาแต่ความขัดแย้งแบบนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากการที่เราไม่รักกันแล้ว มันเกิดจากความรักที่ผสมไปด้วยความรู้สึกไม่มั่นคงทางใจต่างหากเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัญญาณของความสัมพันธ์แบบ Love Hate Relationship เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วก็คิดตามไปก็ได้นะคะว่าเอ๊ะเรามีสัญญาณแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะเพื่อที่จะได้เช็คดูว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย healthy ไหมเป็นยังไงนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือการคบคบเลิกเลิกค่ะ การคบคบเลิกเลิกในที่นี้ก็หมายถึงว่าแบบ ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันแต่พอเลิกกันไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันขาดเธอไม่ได้แล้วก็ต้องกลับมาคบกันใหม่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นวนลูปที่ว่า คบคบเลิกเลิกรักๆเลิกเลิกอะไรแบบนี้ค่ะข้อที่2นะคะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจะไปในทิศทางไหนถึงเราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เราก็ยังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อยู่ดี ข้อที่3นะคะก็คือมีปัญหาที่ไม่ได้แก้ซุกไว้ใต้ความสัมพันธ์ค่ะหรือบางทีก็คือการแกล้งลืมไปแกล้ง ปล่อยไปว่าปัญหานี้ไม่เป็นไรหรอกฉันรับได้แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขจริงๆข้อ4นะคะก็คือ ไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไรในตัวคนนี้ รู้แต่ว่าไม่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแล้วความไม่ชอบนี้มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นความเหม็นขี้หน้าบางทีก็ไม่อยากอยู่ใกล้บางทีก็เห็นแล้วแบบหงุดหงิดใจแค่เห็นก็หงุดหงิดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้อที่5นะคะก็คือหึงหวงไปหมดหรือว่าในทางกลับกันก็คือ no สน no care ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นอยากทำอะไรก็ทำบางทีก็ปล่อยปละละเลยไปเลยหรือไม่ก็หึงหวงทุกอย่างแบบ ไม่ได้เธอจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แบบควบคุมไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ เป็นสัญญาณที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดความไม่มั่นคง ในความสัมพันธ์นี้แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแค่สัญญาณที่เบลยกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ลองเช็คดูนะคะว่ามีสัญญาณเหล่านี้อยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่าจบไปแล้วนะคะกับสัญญาณของความสัมพันธ์แบบ Love Hate Relationship ที่เบลบอกเพื่อนๆไปเนาะให้เพื่อนๆไปเช็คดู ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะจัดการกับความสัมพันธ์แบบนี้ยังไงได้บ้าง เราจะจัดการยังไงให้มี love มากกว่า hate แล้วก็จัดการ manage hate ยังไงให้ได้ดีกว่าเดิม มาเริ่มกันที่วิธีการจัดการข้อแรกเลยค่ะ เป็นข้อที่พูดง่ายที่สุดแล้วก็ทำยากที่สุดเลย นั่นก็คือการเปิดอกพูดคุยกันค่ะ ซึ่งการพูดคุยนี้นะคะ จะต้องวงเล็บตัวใหญ่ๆไว้เลยว่า อย่างไม่มีอีโก้ เพราะการพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจริงใจ ไร้อารมณ์ แล้วก็ปราศจากอีโก้เนี่ยมันทำได้ยากมากๆเลย แล้วมันก็ต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะยอมรับความผิดของตัวเอง แล้วก็การเปิดใจยอมรับเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย มันใช้ความกล้าหาญ มันใช้ พลังใจเยอะมากเลยนะคะ ที่จะเปิดใจคุยกัน แล้วยิ่งคบกันนาน ยิ่งมีปัญหาสะสมมานาน ยิ่งคุยกันยาก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะคุยกันไม่ได้ ถ้าเรา รักกันมากพอ เราอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ การพูดคุยกันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันไปต่อได้ ข้อที่2นะคะ ก็คือการตกลงว่าเราจะใช้ quality time ด้วยกัน หรือ เป็นการ refresh ความสัมพันธ์ ให้กันและกันนะคะ อย่างเช่นอาจจะออกไปเดทกัน อาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง หรือว่าจะนอนดู Netflix ด้วยกันอาทิตย์ละครั้ง หรือทุกวันใช้เวลาในกิจกรรมที่ชอบร่วมกัน เป็นประจำ เพราะว่าบางทีเนี่ยค่ะ เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองเนาะ แล้วบางทีอะพื้นที่อยู่กันไปนานๆนะคะ พื้นที่แบบนั้น มันแข็งแกร่งขึ้นน่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าแต่ละคนก็มีพื้นที่เป็นของตัวเอง จนไม่ได้มีพื้นที่ของสองเรา การที่เรามาใช้ quality time ด้วยกันนะคะ มันก็เป็นการเปิดพื้นที่สองเราให้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นด้วย ข้อที่3นะคะ ก็คือการตกลงกันค่ะว่าจะเริ่มต้นรักใหม่กับคนรักคนเดิม ในที่นี้นะคะเบลหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองและคนรักของเราเนี่ยนะคะ จากอดีตที่เคยผิดพลาดมา เคยทำแล้วไม่ชอบใจกันมา หรืออีกใดๆมากมายที่กวนใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบกลับไปเป็น Love Hate Relationship อีก แต่ข้อนี้มันจะต้องเป็น ทำหลังจากที่เราทำข้อแรกแล้วนะคะ ก็คือการพูดคุยกัน แล้วการปลดปล่อยหรือว่าการ let go อดีตนะคะ มันทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ เรา ทิ้งอดีต อยู่กับปัจจุบันแล้วก็สร้างอนาคตไปด้วยกัน แบบนี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือแล้วถ้าเรามี Love Hate Relationship กับตัวเองล่ะ เราจะทำยังไงดี ทีนี้เราจะช่วยให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกจากความสัมพันธ์แบบ Love Hate Relationship กับตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการทำ positive self talk นะคะ การทำ positive self talk เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะกับเป็นการบอกกับตัวเองว่าเรามีคุณค่าอะไร เรา ขอบคุณอะไรในตัวเอง หรือการจดบันทึกการ journaling หรือว่าการที่มีเพื่อนทางใจที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเราในการปรึกษาในการพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยู่ในสภาวะหรือว่าอยู่ใน สถานการณ์ความสัมพันธ์แบบ Love Hate Relationship แบบนี้นะคะ แล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ เบลก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าความรักเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยมีทางออกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะคะชั่งใจแล้วว่ายังรักอยู่ ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเนี่ย ก็ลองเปิดใจแก้ปัญหานี้กันดูนะคะ เบลเชื่อว่าความรักเนี่ย มันยิ่งใหญ่แล้วมันก็สามารถ แก้ปัญหาได้จริงๆ ถ้าเราเปิดใจแล้วก็ยอมรับทั้งความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลองชั่งใจแล้วแล้วมันรู้สึก เหนื่อยจริงๆ ล้าจริงๆ ไม่ไหวแล้วจริงๆ การปล่อยไปอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับใครหรือว่านึกถึงใครนะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนนั้นได้ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่ามันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยดีขึ้นค่ะ แล้วก็เบลยินดีที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้ได้มาค้นพบตัวเอง รู้จักตัวเอง พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันในช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืม Subscribe ไว้นะคะ เรามาเป็นเพื่อนร่วมทางกันไปสู่ The Better Version ของเรากันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ